โตละ 520 แพงเติบเนาะ เครื่องแพรระดับดีหน่อยหนึ่งเนาะ แพมันเนื้อหนาแต่หลายเติบ โตแรกนะที่จะซื้อ โตละ 500 บาท ตัวนี้อ่ะ มาอุดหนุนร้านเสื้อผ้าเนาะ โคตรคักเนาะ ตัวนี้ก็โคตรคัก สีดำ สีเทา แต่เอาสีปอนๆ โตหนึ่งละ 500 บาทนะ มีเยอะมาก ต่ำสุดก็ประมาณ 300 บาท นานๆ ได้ซื้อตัวหนึ่งเนาะ เช็คบิลเลย 500 บาท จัดหนึ่งโต จักหน่อยจะมาจัดอีกหนึ่งโตเนาะ สวยมากเครื่องร้านนี้ Thank you very much. <coughs> 500 บาท วันนี้จิบๆ หมดไปประมาณ 2-3 พัน